อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีครับทุกคน ก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็ เป็นสตอรี่อีกหนึ่งวันของผม ก็ บางครั้งผมก็คิดว่าหรือว่าผมจะอ่านหนังสือดีที่จะแบบว่าควบคู่ไปกับวิดีโอ หรือว่าจะพูดเกี่ยวกับแนวเขาเรียกว่าอะไรแนวคิดต่างๆ คือถ้าว่า คนดูแบบขัดตาอะไรเงี้ยหรือว่าเฮ้ยแนะนำไปทางที่มันดีกว่าเนี่ยก็คอมเมนต์บอกได้นะ เพราะว่า ผมคิดว่าหนังสืออะถ้าผมอ่านควบคู่ไปด้วย ผมว่ามันได้สาระดี ผม ไม่ใช่ว่าสิ่งที่ผมทำมันไร้สาระนะ แต่ว่าถ้าว่ามันมีสาระด้วย ผมว่ามันก็ดีนะ ก็ อันนี้ก็เป็นสตอรี่ประจำวันของผมนะ ที่ว่า หนึ่งวันของผมทำอะไรบ้าง ก็อันนี้ก็รบกับลิงแต่เช้าเลย ก็ผมจะลงข้ามวันนะ เพราะว่าผมกลัวตัดไม่ทัน เพราะว่าทำงานด้วยแล้วก็ ตัดวิดีโอด้วย ผมก็เลยกลัวว่ามันจะไม่ทันนะ ผมก็เลยลงข้ามวันเลย ก็คือแบบว่าของเมื่อวานซืนลงวันนี้ อะไรเงี้ย เพราะว่าผมจะได้แบบป้องกันในการที่จะแบบตัดวิดีโอไม่ทันแล้วลงไม่ได้ทุกวัน ก็คือผมก็จะป้องกันประมาณนี้ ถ้ารายละเอียด ก็ ถ้าถึงตรงนี้ก็ลอง เขาเรียกว่าอะไร คอมเมนต์บอกกันได้ว่า เฮ้ย เสียงมันเบาหรือว่า วิดีโอไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไร แต่งเติมให้มันดีขึ้นน่ะ
5:40
ก็คอมเมนต์บอกมันได้นะ
เพิ่งได้ออกไปเที่ยวอันดามันมาไง รีสอร์ทอีกทีนึงโอเคปั่นจักรยานก่อน
ก็ ถึงมันจะเป็นวิดีโอส่วนตัวก็จริงนะ แต่ว่า ผมจะได้รู้ว่า เอ้ย มันควรจะแก้ตรงไหน เพราะว่าถ้าในวันที่ผมแบบ ไปท่องเที่ยวในเกาะต่างๆ ผมจะได้รู้ว่าจุดบอดมันคืออะไร โอเค ก็ประมาณนี้นะ เข้าเรื่องกันเลยแล้วกัน ก็ผมตื่นมาผมก็จะมีชุดที่ผมเตรียมไว้เป็นสเต็ปเลย เพื่อจะอาบน้ำ แล้วผมก็จะละหมาด ก็คือถ้าละหมาดเนี่ย ตอนที่4เนี่ยคือละหมาดตะฮัจญุดกับวิเตสแน่นอน ก็ต้องก่อนเลยผมไม่ชอบแต่งตัวไง ผมชอบแบบเอาผ้ามาโพก ส่วนตัวแล้วอะผมก็ชอบ แต่ว่าเวลาน้อยหน่อย ก็เวลา 48 ก็ผมจะตัดวิดีโอ ก็ผมใช้เวลาช่วงเนี้ยแหละนะในการตัดวิดีโอ ก็คือว่าทุกเวลาที่ว่างอ่ะ ผมจะตัดวิดีโอเลย น้อยมากอ่ะที่จะแบบเสพของคนอื่นนะ แต่ถามว่า มันก็เป็นความทรงจำ ที่ผมเอาไปดูแหละครับ ในวันที่แบบ เราได้ผ่านจุดนี้ไปแล้วนะ ผมเชื่อว่าทุกคนก็คงเคยคิดนะ ทุกความทรงจำก็ต้องผ่านไป ผมก็จะออกกำลังกายเพื่อวอร์มร่างกายให้พร้อมในการใช้งาน เพราะว่าถ้าไม่วอร์มปุ๊บ พอเวลาที่เราไปยกของหนักๆหรือว่าไปปั่นจักรยานปุ๊บ เหมือนกับว่าเส้นมันตึงอ่ะ มันก็จะล็อก อันนี้ท่าที่ผมยืดคือยืดเส้นหมดเลย แล้วก็แค่แบบ ใช้กำลังในการวิดพื้นให้มันมีกำลังพอเราไปยกของจะได้ไม่ต้อง อ่อนแรงนะ โอเคก็ผมจะใส่เสื้อช็อปไปแล้ววันนี้ นี่จะวันแรกด้วยนะที่ผมใส่ช็อปเลย ที่ผมได้ช็อปมาก็คือบางซันเอามาให้นะ ก็คิดถึงสมัยเรียนเลยแหละ ก็อันนี้เป็นกระจกผมนะ เนี่ยคือกระจกผมที่ผมพกมาจากบ้านเลย ตอนแรกผมก็คิดว่าจะเอากระจกที่ไหนใช้วะเนี่ย มันจะมีกระจกไหมนะ ผมก็เลยมี วิดีโอเทปเนี่ยซีดีเนี่ยเป็นรูปทหารอยู่ผมเก็บไว้ผมก็เลยเอามาส่อง เอ้ามันเห็นหน้านี่ ผมก็เลยเอามาด้วยเอามาคั่นหนังสือไว้เลย ก็เลยได้มาใช้ไม่งั้นก็คงไม่มีใช้นะ โอเคก็ อันนี้ด้านล่างที่พักกันนะ อันนี้ก็เป็นด้านหน้า วิวสวยอยู่นะข้างหน้า โอเคก็เราจะไปเดินทางกันแล้วกัน สำหรับผมผมยังว้าวอยู่กับการที่ผมจะได้เห็นภูเขานะ แต่คนที่นี่เท่าที่ผมเคยได้พูดคุย มันเป็นธรรมดานะ อะไรที่เราเห็นทุกวัน มันก็ เราก็จะเห็นคุณค่ามันน้อยลงอะนะ มันไม่เชิงว่าไม่เห็นคุณค่าหรอก ผมว่ามันเป็นภาพชินตามากกว่า มันเป็นภาพชินตามากกว่าที่เราจะให้ค่า เพราะว่ามันมีค่าในตัวมันเองอยู่แล้วนะ ก็อันนี้เป็นบรรยากาศตอนเช้า ประมาณ 6:30 6:50 ประมาณนั้น ก็จะมีพวกหมาที่แบบ คุยหาอาหาร อันนี้ก็เป็นสุเหร่า ที่ผมปั่นผ่านทุกวัน อันนี้ก็เป็นที่ขายตั๋วนะ น่าจะเป็นของรีสอร์ทที่ผมทำอยู่ด้วยแหละ อันนี้ก็เป็นทางลงที่จะมารีสอร์ทละ อันนี้ก็คือระหว่างทาง คือบรรยากาศเนี่ยคุณได้แน่นอนถ้าคุณมารีสอร์ทที่ผมอยู่นะ คือ ถ้าถามว่าเชียร์ไหมผมก็เชียร์ให้มานะ เพราะว่า วิวดี แล้วก็ เงียบสงบ เท่าที่ผมเคยสัมผัสที่เที่ยวต่างๆ ผมก็ว่าที่นี่ไม่ รีสอร์ทที่นี่ไม่ด้อยกว่าที่อื่นเลย ลองดูรีวิวในหลายๆแอปพลิเคชันก็ได้นะ ผมว่ารีวิวมันดี ผมถึงเลือกมาที่นี่ไง เอาง่ายๆดีกว่า ผมก็เลือกมาที่นี่แหละ ผมก็ดูรีวิวเยอะมาก ทั้ง Facebook เว็บไซต์ แล้วก็ตามเพจต่างๆ ดีดนิ้วทีเดียว อ่ะ โอเค ก็เหมือนเดิมประหยัดค่าไฟนะ
โอเคเดี๋ยวเราชาร์จทิ้งไว้แล้วก็เดี๋ยวไปทานข้าวกัน
มันมีรังเหรอบางอยู่แถวนี้หรือว่านกป่านี่แหละบัง
ก็อันนี้เป็นบางซีนนะ
อ๋อ
บางก็บอกว่านกหัวจุกมันมีอยู่แถวเนี้ยเยอะ เดี๋ยวช่วงนี้แบบมันเริ่มโตกันแล้วไง นกหัวจุกนะ คือบางครั้งผมก็บ้าบอนั่นแหละ แต่ผมแบบกล้าบ้าบอเลยที่แบบว่าผมไม่ตั้งกำแพงให้กับตัวเองละ ไม่ต้องตั้งกำแพงให้กับตัวเอง ผมก็มาแปลงที่นี่ด้วย เพราะว่ามันเปลืองน้ำไง ประหยัดทุกอย่างอะ แล้วเราคิดจะประหยัด
ไปตรวจมิเตอร์น้ำส่งรายงานหน่อย
โอเค นี่ก็คืองานของเรานะ เราจะไปทำหน้าที่ในแต่ละวันที่เราต้องทำนะ ก็คือตรวจเช็คมิเตอร์น้ำ มิเตอร์ไฟ ปั๊มน้ำ แล้วก็ดูพวกระดับน้ำต่างๆนะครับ ที่มันเกี่ยวกับระบบของโรงแรมอ่ะ เอ้ย ของรีสอร์ทสิ เอ้ย ผมไม่รู้ว่าโรงแรมกับรีสอร์ทมันต่างกันยังไง นี่ผมไม่มีความรู้เลย เนี่ยแล้วระหว่างทางขึ้นผมก็จะไปเจอแมลงตัวหนึ่ง ผมเพิ่งมาสังเกตในคลิปวิดีโอว่าขามันหักนะ ขาไหนสักขาหนึ่งมันหัก น่าจะเป็นริมขวานะ เนี่ยที่มันกระดกขึ้นอ่ะ ผมว่าน่าจะเกิดจากนกอะแหละครับ นกมันไล่กัดมา หรือว่ามันคาบมาแล้วมันก็มาตก ผมก็เลยนึกว่ามันตายแล้ว ผมก็ไปถ่ายวิดีโอ แล้วผมก็มาสังเกตที่หลังว่าขามันหัก อย่างนี้ไม่รู้ว่าโรงพยาบาลเขารับทำหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้นะว่าสัตว์กันเล็กขนาดนี้มันจะมีคนเลี้ยง ตัวมันเล็กมากนะ แต่ว่าผมสามารถซูมไปเข้าไปได้ นี่ก็แมลงวัน คือผมไม่เคยเห็นตัวเองซูมมาขนาดนี้แล้วมันชัดขนาดนี้ เพราะว่าเมื่อก่อนมันเคยซูมได้แล้วเดี๋ยวนี้ แล้วก่อนหน้านี้มันก็ซูมแล้วไม่ค่อยชัด แต่มาที่นี่มันเริ่มดีขึ้น คงเป็นเพราะความจำมันเริ่มดีขึ้นแล้วมั้ง <laughs> ผมโอ้โหวิดีโอเยอะมากในโทรศัพท์ที่ผ่านมา ก็ถ้าเราทำเป็น YouTube เงี้ย ช่องเงี้ย หรือเป็นวิดีโอตัดต่อเงี้ย ต้องลบอ่ะ คือผมเข้าใจเลยว่าการทำแล้วก็ต้องลบ ทำต้องลบ คือลบวันต่อวันอ่ะ โทรศัพท์ผมถ้าผมจะเลือกทำอย่างงี้นะ ผมเลือก 500 นู่นน่ะ จิกอ่ะ แต่ว่าอันนี้ผมแค่ 128 จิกเอง มันก็ ถ้าพูดว่าเยอะมันก็เยอะ แต่ว่าน้อยอ่ะมันก็น้อยสำหรับคนทำวิดีโอนะ คืออยากจะเก็บอะไรไว้เป็นความทรงจำมันก็เก็บแทบไม่ได้เลย ต้องลบทิ้ง ลบทิ้ง อ่ะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ผมถ่ายมาเก็บมาฝากนะ โอเค ผมก็จะเดินลงมาชั้น 4 จากดาดฟ้าลงมาชั้น 4 บรรยากาศก็ประมาณนี้ไม่ต่างกันเท่าไหร่ อันนี้ก็เป็นบริเวณในลิฟต์นะของรีสอร์ทนะ โอเคเมื่อผมจด บันทึกมิเตอร์ของน้ำบาดาลแล้วก็มิเตอร์ไฟมาผมก็จะ
โอเคก็เดี๋ยวมาลงเวลากับ หน่วยมิเตอร์ไว้แล้วกัน แล้วก็เราจะ ทำการลบกับวันแรกเพื่อที่จะหาค่าที่ใช้ไป ในเมื่อวานนะ เพื่อที่จะดูในแต่ละวันว่า ความ พลังงานที่ใช้ไปเท่าไหร่อะไรประมาณเนี้ย เอาไว้เป็นประวัติย้อนหลัง
คุณแล้วก็จะมาลงรายละเอียดนะ เอามาบวกลบแล้วก็จะได้ค่า unit ออกมา คุณเชื่อว่าผมแบบทำคลิปวิดีโออ่ะ มันอาจจะพูด
ลิงมาอีกแล้ว กอ
เนี่ยเห็นไหมมันอาจจะพูดแบบว่าติดขัดกันอย่างเงี้ย แต่เชื่อว่าผมอะทำได้ทุกวัน แต่ว่าบางคลิปวิดีโอที่เขาทำดีๆอ่ะเขามีคนตัดต่อนะ
ทำไมวะ
มีคนตัดต่อ มีคนอัด หรือว่าอาจจะเป็นคนเดียวกันแหละ แต่เขามีเวลาไง ผมไม่ได้หาข้ออ้างนะ แต่ผมจะบอกว่าบางครั้งผมอาจจะพูด ชนกันหน่อยนึง แต่ว่า ก็อยากให้เข้าใจว่าผมทำทุกวันจริงๆ ผมตัดเองผ่านโทรศัพท์นะ แล้วก็อัดเอง มันก็เลยจะไม่ค่อยมีเวลาละเอียดขนาดนั้นนะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะ ถ้าว่ามันพูดชนกันแล้วฟังไม่รู้เรื่องนะ
เวลาก็ประมาณ 11 โมง ประมาณ 11:25 เดี๋ยวไปละหมาดดุฮาดีกว่า แล้วลงมากินข้าว
เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยผมก็
ก็โอเคเดี๋ยวเราละหมาดกันแล้วลงมากินข้าว
มานั่งพูดที่ทำงานเนี่ย <laughs> ตอนเช้าผมรีบมาแต่เช้าเลย มาเข้างาน 8 โมงนะ แต่ผมมาประมาณ 6:50 เนี่ย ผมถึงแล้ว ผมรีบมาพูดอย่างเงี้ย เพราะว่า ถ้าพูดที่ห้องไม่ได้นะ
ละหมาดดูรีกัน
คือเวลาที่เราพูดที่ห้องอะผมก็เกรงใจนะ เกรงใจข้างห้อง เพราะเสียงมันดัง เสียงมันก้องมากเลย ผมก็เกรงใจ ผมก็เลยต้องมาอัดที่ทำงานนี่แหละ มันเป็นห้องที่แบบเซิร์ฟเวอร์มันเงียบๆหน่อย โอเค อันนี้ก็เด็กเล่นว่าว ผมคิดถึงตัวเองนะ ตอนเด็กนะ คือแบบไม่กลัวร้อนเลยตอนนั้นนะ ดำยิ่งกว่าเด็กคนนี้อีกมั้ง อันนี้ก็เป็นภาพตอนที่ผมจะอัดวิดีโอด้านบนนะ แต่ว่าเห็นพอดีว่าห้องในหัวมันมีคน <laughs> ผมก็เลยรีบลงมา อันนี้ก็เป็นการตัดต่อของ ปั๊มน้ำ ก็วันนี้ผมได้เช็คถังนะ ถ้าปกติมันจะขึ้นตรงด้านตรงนี้ แล้วก็เราก็จะเขียนว่าปกติ แล้วเราก็จะคว่ำถัง2ที 1 2 แล้วก็วางไว้ เพราะไม่งั้นตะกอนมันจะตกไปอยู่ข้างล่างหมด ผมไม่รู้ว่าถูกไหม แต่ว่าเขาสอนผมมาเงี้ย <laughs> ที่นี่แหละ โอเค อันนี้ก็ เราจะไปที่อันดามันบีชกัน นี่บรรยากาศผมถ่ายมาฝาก 360 องศา องศาอะไรล่ะ 360 องศา อ๋อใช่ องศา บรรยากาศอย่างนี้เลย บอกเลยว่าชอบมาก อันนี้ผมแต่งสีนะ คือแต่งสีให้มันดูดีหน่อย ผมบอกเลยว่าผมแต่งนะ เพราะว่า ถ้ามาจริงอ่ะสีมันไม่ขนาดนี้หรอก เหมือนกับว่าตาม YouTube ต่างๆ ช่องต่างๆ เขาก็ต้องแต่งกันนะ เพราะว่าให้มันเกิดความสวยงาม อันนี้ผมแต่งนะ บอกเลยว่าแต่ง
วันนั้นคือบางไปเรียน
ไปเรียนไปเล่นไปเรียนไปเล่น
แล้วบางอยู่ไหนบาง
อยู่ในโรงเรียน
แต่เห็นขึ้นไปถึงเรียนมั้ยไม่เห็นอะไรเลย
ไม่มีอะไรสักอย่าง แล้วจะไปถึงได้ไงช่วงนั้นก็น้ำมันหน้ามันบังอยู่แล้วแต่คลื่นกว่าจะมาถึงมันก็มันก็บอกอะไรที่มันนั่น
อ๋อ
มันก็เบาบางแล้วไม่มีใครตาย
ก็เราก็จะลง กันด้านล่างแล้ว อันนี้ก็เป็นทีมงาน ก็ดีนะคนที่นี่ ผมก็ยังรู้สึกชอบอยู่นะวันนี้ หมายถึงว่าผมก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะจะมีนิสัยยังไงไง แต่ว่าในวันเนี้ยผมมาทำงานอยู่ วันที่8แล้ว
เดี๋ยวไปกินข้าวก่อน เพิ่งกลับมา 4:45 แล้วไปก่อนเดี๋ยวเลยเวลาเยอะ
ผมก็ยังรู้สึกประทับใจอยู่ ก็จับงูกัน
แล้วจะเอาปล่อยที่ไหนวะ
มันเป็นงูอะไรสักอย่างมีพิษด้วย อันนี้ก็เป็นบางฮาฟิสนะ
ปล่อยงูดิ
โอเคเราก็จะเอามันมาปล่อยตรงนี้ มันมีพิษด้วยมาอยู่หน้ารีสอร์ทตอนแรก
สามเหลี่ยมทองคำ
นึกว่างูเหลือมมันไม่ใช่งูเหลือม เนี่ยดูตัวมันสิ เจออะไรแปลกเยอะนะอยู่ที่เนี่ย เจออะไรที่เราไม่คาดคิดอ่ะ ก็เยอะดี อย่างว่านะมันไม่ใช่บ้านเราด้วยแหละ
มันร้ายเลยมันร้ายเลยบางงูสามเหลี่ยม ไม่เสิร์ชดูไม่เสิร์ชดูนะเสิร์ชนะโก้นะสามเหลี่ยมสามเหลี่ยม บ้านกันดีกว่า 5:40 เพิ่งได้ออกไปเที่ยวอันดามันมาไง รีสอร์ทที่นึง โอเคผมปั่นจักรยานก่อน
ถ้าคนเข้ามาดูคลิปเนี่ย คือผมบอกเลยว่าผมอัดเลยสดๆเลยเนี่ยวัน ขอดูวันที่หน่อย วันนี้วันที่21นะผมไม่รู้ว่าคลิปวันนี้วันที่เท่าไหร่ผมจำไม่ได้ละแต่ผมอัดสดๆเลยตอนเช้าเลยวันที่21 กุมภาพันธ์ 2565 ก็คือมาอัดปุ๊บเดี๋ยวผมจะอัปโหลดลง YouTube ปุ๊บแล้วผมก็จะโพสต์ลง Facebook ก่อนเลย ก็ขอบคุณนะสำหรับการติดตามรับชมนะ ก็ ผมก็ยังไม่ ไอเรื่องที่ได้เงินอะ YouTube อะอีกนานอะผมแบบ ไม่ได้โฟกัสตรงนั้นเลยนะ แต่ผมโฟกัสที่ความทรงจำส่วนตัวนะของผม เพราะว่า ผมก็อาจจะอยู่ที่นี่ไม่นาน หรือว่านานผมก็ไม่แน่ใจนะ เพราะว่าผมก็มีแผนว่าอยากจะขึ้นเหนือต่อ ก็ประมาณนี้ก็ถ้าชอบก็อยู่ติดตามกัน แล้วก็ถ้ามีอะไรอยากแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะ คอมเมนต์มาเลย ผม เข้าใจว่าอยากจะให้มันดีขึ้น โอเคสำหรับวันนี้ผมก็ประมาณนี้นะ ก็ขอจบวิดีโอสตอรี่ไว้ประมาณนี้นะสำหรับวันนี้ก็อัสสลามุอะลัยกุมทุกคนครับ สวัสดีครับ